สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เนย โชติกา เผยภาพน้องลลิณขึ้นเครื่องบินครั้งแรก เป็นครอบครัวที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของอดีตนางร้าย อย่างเนย โชติกา ที่ตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ โดยหลังจากที่เนยแต่งงานกับสามีอาร์มจันสิริ ทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกัน2คน โดยผู้ชายชื่อว่าน้องอาคิน ส่วนผู้หญิงชื่อว่าน้องลลิณ และถ้าใครที่ได้ติดตามจะทราบดีว่าน้องลลิณนั้นฉายแววความสวยออร่าตามแม่เนยมาติดๆ และมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบสองแม่ลูกออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่แน่นะคะว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแฟนคลับอาจจะได้เห็นน้องลลิณเข้าสู่วงการบันเทิงก็ได้ ซึ่งล่าสุดแม่เนยก็พาครอบครัวกลับไปเยี่ยมคุณยายที่พัทลุงบ้านเกิด นอกจากนี้เนยยังได้เผยโมเมนต์ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของน้องลลิณด้วย โดยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น ถึงบ้านคุณยายแล้วครับ บินครั้งแรกของลลิณด้วยค่ะ งานนี้ขึ้นเครื่องครั้งแรกของน้องสาว พี่อาคินก็ทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดี ดูแลน้องนั่งข้างๆน้องไม่ห่างเลย ซึ่งทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าพี่อาคินต้องดูแลน้องตอนขึ้นเครื่องบินแน่ๆ น่ารักมากค่ะ คุณยายอยู่พัทลุงหรอคะ ไกลจัง หน้ากากน้องลลิณ ซื้อที่ไหนคะแม่เนย ลิลินใส่แมสด้วยน่ารักมากเลยค่ะ นั่นเอง